ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนหมู่บ้านเพชรไฝหมู่ที่ 4 อยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ หลังได้รับแจ้งมีเหตุยิงกัน แล้วก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต 1 คนนะคะ ชื่อนายมหัดทนกลอยเดชอายุ 29 ปี ถูกยิงตามร่างกาย 5 นัด แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาด.38 จำนวน 5 ปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานสอบสวนญาติผู้เสียชีวิตเบื้องต้นให้การแบบนี้นะคะ ว่าก่อนเกิดเหตุนายมหัดทนเนี่ยค่ะกลับจากตลาดถนนคนเดินในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยและเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็มีคนใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปพันตำรวจโทกสินจินากาศร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองสุโขทัยระบุว่าขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนของการก่อเหตุนะคะซึ่งชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข้อมูลสอบปากคำจากญาติแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะคดีนี้เป็นคดีที่อุกอาจแล้วก็สะเทือนขวัญกับประชาชนในพื้นที่ค่ะ